ตาใช่ไหมคะ ชื่อท่านกระชอนไปถึงอเมริกาเลยนะคะ ตอนนั้นสไตล์เนี่ย โยมได้เห็นหน้าหลวงตาเป็นครั้งแรกเนี่ย เอาทีวีไปออกที่นู่น
ครับเชิญนะครับ
เราอยู่ทางวัดแล้วก็มาทั่วกันใหญ่เลย
ครับ
สาธุครับ สาธุ สาธุ สาธุครับ ถวายหลวงตาครับสาธุ
พระหยิบไปเลย
ไม่ใช่ค่ะ เขาเอาทีวีไปทางไอ้นั่นเลยค่ะ ไปที่นู่นเลย
มันว่าไงยังไม่ค่อยรู้เรื่องเขาว่า
อยู่อเมริกาครับ มากลับมาเยี่ยมเมืองไทย เราก็ดีใจที่ได้มาเห็นองค์จริง
ของจริง
ดูแต่ในอินเทอร์เน็ตที่อเมริกาครับ
ดูเทปค่ะวิดีโอเทปค่ะ
เทป วิดีโอเทปครับ
นะ
ดูแต่วิดีโอเทปที่อเมริกาครับ วันนี้ได้มาเห็นองค์จริงครับ ดีใจครับ
ดีใจมากเลยนะ แล้วก็เถียงกันใหญ่เลยนะคะพระคุณท่านที่นู่นเถียงกันใหญ่เลยค่ะ
นะ
ที่นู่นนะคะ เถียงกันใหญ่เลยค่ะว่าเป็นยังไงมายังไงค่ะวัดดูกันเป็นกลุ่มเลยนะคะแล้วก็เถียงกันใหญ่เลยค่ะ
มันที่เสียงกันเรื่องอะไร
เรื่องสไตล์ค่ะเรื่องสไตล์นะคะเรื่อง รองนายกรัฐมนตรีไงคะ ที่ วิษณุค่ะวิษณุเครืองามค่ะ
แล้วว่าไง
ไปอยู่ถึงอเมริกาเลยนะคะพระคุณท่าน แหมเชียร์กันใหญ่เลยค่ะเชียร์พระคุณท่านสิคะ
เชียร์เรื่องอะไรล่ะ
ก็เชียร์ว่ามันถูกหรือผิดนะคะพระคุณท่าน
มันถูกหรือผิด
มันผิดนะสิคะ
นะ
มันผิด เขาผิดพระหลวงตาล่ะ
เขา
หลวงตาไม่ผิดเขาผิด เราก็เถียงกันใหญ่นะคะว่า จุดประสงค์เนี่ยจุดอะไรนะคะ ก็เลยทางนั้นก็เถียงกันว่าการแต่งตั้งนี่มันไม่ถูกต้องใช่ไหมคะหลวงตา
แต่งตั้งอะไร
แต่งตั้งพระสังฆราชเลยครับคุณท่าน ทางนั้นเลยเชียร์กันใหญ่เลยค่ะ เชียร์พระคุณท่านกันใหญ่เลย บางคนก็ค้านเลยนะคะค้านกันค้านนิดเดียวค่ะ คะแนนเสียหมดเลยทางเราแหมเยอะเลยค่ะเฮกัน มีเทปเอาวิดีโอไปนะคะไปถ่ายเห็นหลวงตาตลอดเลยนะคะถ่าย เห็นตอนหลวงตาตอนที่ว่าที่เขาไปตีนายทองทอนเลย
พุทธมณฑล
ไหน
เขาได้ดูเทปตอนที่คุณทองก้อนไปที่พุทธมณฑลแล้วถูกเขาตีฮะครั้งนี้มีเทปไปดูถึงอเมริกา
มันสดเลยฮะเขานั่งไปสดเลยค่ะแล้วเราก็ไม่รู้เรื่องมาเหตุการณ์ว่าเป็นยังไงอยากจริงๆอยากจะมาให้ใช่พระคุณท่านว่า พอยมันคืออะไรจุดมันคืออะไรนะก็ถ้าเรารู้หน่อยเราก็พูดได้มากใช่ไหม
พอใจพอใจ นะ
ก็เห็นหลวงตาเข้าว่าแล้วเป็นไงที่ว่า
พอใจนะ นี่พอใจพอใจ พอใจ
อยู่นิวยอร์กค่ะ
พอใจมาก
เชียงใหม่ อยากจะมากราบนะคะ
เมื่อสองสามวันเนี่ย
มีคนก็บอก
เมื่อสองสามวันเขาไม่ได้ออกทาง สหรัฐหรือเมื่อสองสามวันเนี่ย
ให้ออกไปแล้ว
ไม่ใช่ท่านถามอะไร
ก็เมื่อสองสามเช้า สองสามคืนมาเนี่ย
ครับ
เขาไม่ได้ออก
ที่ท่านเทศน์เมื่อ
เขาไม่ได้ดูอินเทอร์เน็ตเจ้าค่ะเขาดูจากวิดีโอเทปเจ้าค่ะมันไม่สดเจ้าค่ะ
ท่านถามว่าเมื่อ 2 วันนี้ได้
อ๋อ
ไม่ได้ดูค่ะเพราะว่า2 วันไปหนองคายมา ไป วัดนะคะ
อันนี้มันเผ็ดร้อนยิ่งกว่านั้นใช่ไหมล่ะ
ครับ
เมื่อวันสองวันนี้ยิ่งเผ็ดร้อนยิ่งกว่านั้น
กรกฎาคม
อ๋อ อ๋อ แล้วเรื่องอย่าไปยุ่ง
เมื่อคืนนี้ยังมีนะ
เราเงียบไป
เมื่อคืนนี้มีเมื่อเช้าวานนี้มัน
ได้มากราบพระคุณท่าน
ยังไงอ่ะ ที่เสียงที่ออกรูปที่ออกทางโน้นกับตัวจริงมันต่างกันยังไงบ้างอ่ะ
เห็นในวิดีโอกับตัวจริงต่างกัน
นะ
แหม วิดีโอดีกว่าสิคะ
ดีกว่า เรียกว่า
โอ้โหนี่
เราเสียคะแนนเลย เราเสียคะแนนเลย
แล้วก็ท่านพูดถึงคิดถึงขิงเลยนะ
เสียคะแนนเลย
พูดไปแล้ว
หรือพิมพ์ก็ลงครับ
นะ
หรือพิมพ์ลง
หนังสือพิมพ์ก็ลงฟังเฮ้ยเนี่ยคอยฟังหนังสือพิมพ์ก็ลงคอยฟัง ฟังให้รู้เรื่อง
เอา กราบเรียนหลวงตานะครับเขาลง
นี่ ไม่เก่งหรือไง
เสียงไม่ดัง
เดี๋ยวกันนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เสียงมาก่อน
แล้วมาแล้วครับมาแล้วครับ อันนี้เป็นหนังสือบ้านเมืองครับ
ฮะ
บ้านเมืองครับ เขา ขึ้นหัวข้อว่าทักษิณ ลูกชาวผี
ฮะ
ทักษิณลูกชาวผีชาวเปรต ลูกชาวผีชาวเปรต
ว่า ลูกอะไร
ลูกชาวผี
ลูกชาวผีชาวเปรตครับ
ชาวผีชาวเปรต
ลูกชาวผีชาวเปรต เอาว่าไป
ยิ้มเลยยิ้มเลย
เอาว่าไป
ขึ้นต้นดังนี้นะครับ คำเทศนาธรรมของหลวงตามหาบัวเรื่องเตือนรัฐบาลถ้ายังไม่อยากจมณสวนแสงธรรมวันที่5 กรกฎาคม 48 ที่ผ่านมาถ้าอ่านอย่างผิวเผินจะเห็นว่าเป็นคำกล่าวที่รุนแรงมาก ถ้าเท่ากับเป็นการผลักให้พันตำรวจโททักษิณชินวัตร ที่กำลังตกที่นั่ง อยู่ในอาการ หัวทิ่มหัวตำไปเลยทีเดียวคำเทศของหลวงตามหาบัวถ้อยคำแรงๆเรียบเรียงอยู่ในนั้นแยะมาก อย่างเช่นที่หลวงตาได้ถามว่า ใครเป็นหัวหน้ารัฐบาลนายกทักษิณเป็นหัวหน้ารัฐบาลนายกทักษิณเป็นลูกชาวพุทธไหมหรือเป็นลูกชาวผีชาวเปรตมาจากไหน ไม่ฟังเสียงประชาชน ลูกผีลูกเปรตเป็นคำเรียกขานของคนอีสานหมายถึง คนที่ชั่วร้าย
นะ
เป็นคนที่ชั่วร้ายเป็นอย่างยิ่ง เป็นของชาวอีสานเรียกกัน
อืม
อย่างนี้เขาเขียนมาอย่างนี้นะครับ
อืม
คนที่ชั่วร้ายเป็นอย่างยิ่ง จึงน่าวิเคราะห์ว่าหลวงตามหาบัวลุกขึ้นมานำทัพล้มทักษิณแล้วอย่างนั้นหรือ ซึ่งน่าจะ คำถามอันนี้ เฉพาะเวลานี้ใครต่อใครโดยเฉพาะคนที่มีความรู้และคนที่มีพลังทางสังคมก็ลุกขึ้นมาต่อต้านพฤติกรรมของนายกทักษิณแทบจะเรียกได้ว่าทั่วบ้านทั่วเมือง
ไหน ไอ้บ้านมัน
ทั่วบ้านทั่วเมืองครับ
ทั่วบ้านทั่วเมืองครับต่อต้านทั่วบ้านทั่วเมืองครับ
เอาว่าไป
ก่อนที่จะวิเคราะห์ การถึงคำตอบต่อไปจะต้องย้อนมาดูก่อนว่าคำเทศของหลวงตามหาบัวโผล่ขึ้นมาเป็นข่าวได้อย่างไร เทศที่สวนแสงธรรม ถนนพุทธมณฑลสาย3ซึ่งอยู่นอกเส้นทางโคจรปกติของนักข่าว และช่วงนี้สวนแสงธรรมก็ไม่มีเรื่อง เด็ดประเด็นร้อนที่นักข่าวจะต้องแวะเวียนไปเฝ้า นักข่าวรู้ได้อย่างไรว่าหลวงตาจะเทศเรื่องการเมือง หรือ ถ้ามีนักข่าวไปทำข่าวการเทศ ซึ่งจะเป็นเรื่องการเมืองล้วนๆก็แสดงว่ามีขบวนการ ที่นัดแนะกันไว้เป็นอย่างดี สืบกันได้แล้ว ก็ได้ความจริงมาว่า คำเทศของหลวงตาถูกแพร่ออกไปทางเว็บไซต์ของหลวงตามหาบัวเมื่อตอนบ่ายวันที่ 5 กรกฎาคม 48 แล้วก็มีหนังสือพิมพ์รายวันไปตรวจพบ จากนั้นก็มีการแจกจ่ายกันออกไป แบ่งข่าวแจกกันด้วยมิตรไมตรีจิตระหว่างเพื่อนนักข่าวด้วยกัน ลงแต่เฉพาะในหนังสือพิมพ์ฉบับเล็กๆแต่ก็ได้กลายเป็นข่าวกระหึ่มเมืองขึ้นในเช้าวันพุธที่ 6 กรกฎาคม 48 เช่นเดียวกันกับที่เป็นวันเดียวกับที่นายสุริยาลาภวิสุทธิศิลป์ รัฐมนตรี ช่วยกระทรวงพาณิชย์ประกาศลาออกจากการเป็นรัฐมนตรีก็มีเหตุมาจาก กลต.ร้องทุกข์กล่าวโทษ ทั้งน้องชายและน้องสาวของเขาตกแต่งบัญชีบริษัทปิกนิก และเบียดบังเงินของบริษัทไปเป็นของตัวเองด้วยการทำเรื่องกู้เงิน ทักษิณกำลังเซ
ฮะ
ทักษิณกำลังเซ
เอาว่าไป
หลวงตามหาบัวตบพัวซ้ำเข้าที่ท้ายทอย
ไหน ไหน พวกบ้าเนี่ย แต่เรามันเฉยอยู่แล้วไม่มีอะไรทำ
ย้อนนะครับทักษิณกำลังเซหลวงตามหาบัวตบพวกเข้าที่ท้ายทอยพอดิบพอดีหัวทิ่มหัวตำถึงกับงดให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์
นั่นไปหาเรื่องเขา เขาไม่สัมภาษณ์ก็หาเรื่องแต่เขาไอ้หนังสือพิมพ์เนี่ยก็พวกบ้าพวกหนึ่งเหมือนกัน <laughs> ว่าไป
ทักษิณ กำลังหนักหนาแต่ต้องใช้คำนี้ แต่อย่างไรก็ตามเมื่อวิเคราะห์คำพูดของหลวงตามหาบัว ที่เผยแพร่ออกทางเว็บไซต์ อย่างละเอียดแล้วปรากฏชัดว่า ไม่ใช่เป็นการขับไล่ แต่เป็นการตักเตือนให้ปรับปรุงตัวเสียใหม่ถ้าไม่อยากจมหรือไม่อยากให้รัฐบาลล้มคืนลงไป หลวงตาบอกว่าได้รับการร้องเรียนจากประชาชนและบัตรสนเท่ต่างๆขณะนี้ประชาชนกำลังเกลียดชังคณะของนายกรัฐมนตรีมากจนไม่อยากมองหน้ารัฐบาล ก็ได้กลายเป็นรัฐประหารกลายเป็นเพชฌฆาตไปแล้ว แต่เพราะแสวงหาแต่ผลประโยชน์เข้าตัวเองและพวกพ้องคำนึงแต่พุงร่ำรวยกันอยู่แค่สองคน ก็ทักษิณกับอีกคนใกล้ๆนะครับ และอีกสารพัดคำพูดที่ ล้วนแต่รุนแรงมากทั้งสิ้นหลวงตามหาบัวได้ย้ำว่า ทักษิณก็คือศิษย์หลายครั้งจึงสั่งสอน ทักษิณรู้ตัวหรือยัง เป็นคำกล่าวที่ซุกซ่อนอยู่ในคำเทศนาธรรม อันดุเดือดรุนแรงนั้น เมื่อตรวจที่มาและวิเคราะห์แก่นแห่งเป้าหมายของหลวงตามหาบัวโดยถ่องแท้แล้วสรุปได้ว่า เป็นการเตือนลูกศิษย์ด้วยความปรารถนาดี เป็นการเตือนลูกศิษย์ด้วยความปรารถนาดี ปมต่อไปอยู่ที่ว่าทักษิณจะฟังหรือ ไม่ฟังจะรู้ตัวหรือไม่ว่ามีประชาชนส่วนหนึ่งกำลังเกลียด ก็คงจะตอบว่า อาการอหังกาของทักษิณเวลานี้เห็นทีหลวงตาจะต้องเทศแรงๆอีกหลายๆรอบ ต้องเทศแรงๆอีกหลายๆรอบครับจบครับ
ถ้าหยุดความชั่วที่กำลังตำหนิอยู่เวลานี้ก็หยุดทันทีทั้งนี้ ไปตำหนิหาอะไรคนดีแล้วตำหนิอะไร
ครับ
ที่ตำหนิก็ตำหนิคนไม่ดีความไม่ดีต่างหากนะเพื่อจะให้ดี เข้ากับประชาชนได้สมกับเราเป็นนายก เป็นผู้นำของประชาชน ก็มีเท่านั้นละไอ้ทำเทศหลวงตานี่มีผิดตรงไหน เอามาค้านที่น่ะ
ถูกเป๋งเนี่ย
เพราะนั่นสิ
1,000%
ก็เสียงธรรมจะว่าไง ไม่เอียงหน้าเอียงหลังตรงไปตรงมาอย่างนั้นแหละเรียกว่าเสียงธรรม ถ้าเอียงหน้าเอียงหลังไม่เรียกว่าธรรมธรรมต้องตรงแนวเลย เรียกว่าธรรมเรื่องก็มีเท่านั้นแหละจะมีอะไรอีกล่ะ แล้วอ่านไปแล้วก็มา อุ่นของเก่าขึ้นมากินโอ้ยมันจะตายแล้วมันบูดมันเน่า มีเท่านั้นแหละจะให้ว่าอะไรอีก หมดแล้วนี่หมดแล้วนี่นะก็เลิกกันเท่านั้นเองไม่เห็นมีอะไร ฮะ
ครับ
หมดแล้วเนี่ย
วันนี้หมดแค่นี้ครับพรุ่งนี้อาจจะมีมาอีกนิดหน่อย
มีมาอะไรก็ค่อยพิจารณากันไป แล้วนี่เบื่อแล้วล่ะ เขาว่าเราเบื่อเรื่องสกปรกนี่นะอันไหนเขาก็จะมาฟ้องเราไม่ใช่เหรอ วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่7เลย
ครับ
วันที่8วันที่9จะไปเทศที่ไหนนะ
9ก็ไป โรงเรียน อะไรเอก ที่มีนบุรีครับ
เหรอ
ที่มีนบุรีครับ
เราจำไม่ได้นะ
ครับ
รู้ว่ามีหลายลายนะมาคราวนี้มีหลายลายที่จะเทศ
ครับ
ที่มันสี่ห้าลาย
5 ครับ 5ครับ
นั่นนะ
9 11 13 15 18ครับ
นั่นแหละ ชวนจะกลับยิ่งเร่งนะ
ครับ
เพราะระยะนั้นชวนจะกลับแล้ว วันนี้ไม่มีอะไรพูดให้ ลูกหลานฟังละมันเหนื่อยจะตายแล้วหลวงตาเนี่ย หมดไม่มีอะไรจะพูดให้ฟังละ พากันไปปฏิบัติก็แล้วกันนะ เทศที่สอนนี่สอนเพื่อให้ปฏิบัติดี ที่มันชั่วที่ตรงไหนให้ตำหนิตัวเองอย่าไปคอยให้แต่คนอื่นมาตำหนิตีเตียนแล้วเสียงดังลั่นไปทั่วโลกเจ้าของทำชั่วช้าละมกจนจะเป็นจะตายจะทำชาติให้ล่มจมไม่คิดบ้างเลย นี่พอมาเตือนเท่านั้นเสียงดังลั่นขึ้นมาไอ้พวกทำลายมันดังลั่นอยู่ลึกๆควรเอาชาติไทยให้จมศาสนาพระมหากษัตริย์ให้จมมันไม่ได้ยินเสียงบ้างเหรอ เตือนขึ้นมาเท่านี้เสียงดังลั่นไปหมดเนี่ย ในเวลาเทศ เตือนทางรัฐบาล ก็มีว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจแอบเข้ามานี่จะมาเตือนเราไงไม่รู้ แล้วพูดถึงเรื่องว่าจะมีรัฐบาลเนี่ย
ม อง ถ้ามองด้านดีเขา มารับตำแหน่งใหม่ <coughs> เขามาสำรวจพื้นที่เพราะว่าสวนแสงธรรม มี VIP มาแวะกับ VIP บ่อยๆ ก็เลยมาดูพื้นที่เดี๋ยวถูกสั่งให้มารักษาการแล้วเข้ามาสวนแสงธรรมไม่ถูกครับ
แล้วมาว่าอะไรเนี่ยว่า ไม่ลักษณะว่าไม่อยากให้เราเตือนทางรัฐบาล ทางมันจะเสียภาพพจน์
โอ้ในที่หนึ่งที่เขาว่ามี อย่างที่อุดรก็บอกว่ามีโทรศัพท์ไปบอกว่าอย่าให้ลงคำเทศหลวงตา ใช่ไหมแล้วก็ กลัวจะ แตกประชาชนแตกตื่น
แตกตื่นเลยว่าจะเสียภาพพจน์
ครับ
ว่างั้นนะเมืองนอกเขาจะดูถูก
ครับ
แต่พวกทำลายชาติ จะกินบ้านกินเมืองอยู่เวลานี้มันใหญ่หรือมันเล็กล่ะ ไม่เห็นเตือนกันบ้างตรงนี้นะเราเป็นผู้เตือนเพื่อจะ ลื้อชาติขึ้นมาแล้วทำไมมันจะเสียภาพพจน์ ผู้ทำลายภาพพจน์อยู่เวลานี้คือใคร ก็ถามตรงนั้นบางที
ครับ
เมื่อวานเขามาแยบๆให้เราฟัง เขาพูดถึงว่าไม่อยากให้เราเตือน รัฐบาล ว่า มันจะเสียภาพพจน์เกี่ยวเรื่องเมืองนอกบางนาตัวมันทำลายเสียเองนั่นมันไม่เสียภาพพจน์หรือการตักเตือนนี่เสียที่ตรงไหนเท่านั้นแหละว่าประโยคเดียวนี่เราก็เดินผ่านเลย <laughs> ตอบไปเลยอย่างนั้นแหละ อย่างนั้นมันก็หามาหาเกาในที่ไม่คัน ที่มันคันๆมันทำไมไม่ไปเกาตัวแสบๆทำไมไม่ไปเกามันนั่นแต่ตัวภาพพจน์เข้าใจ แล้วไม่เห็นไปเกาตัวภาพพจน์มันนั่นน่ะ มีเท่านั้นแหละเอาละพอให้พอ ขี้เกียจพูดวันไหนพูดทุกวันทุกวัน ได้ยินแล้วยังที่ได้ยินต่อปากต่อคำแล้วเหรอเนี่ย
ค่ะ
มันเข้ากันได้ไหมกับอินเทอร์เน็ตหรือเทปทางนู้นน่ะ
ไม่ค่ะเป็นวิดีโอเทปค่ะ
ฮะ
เป็นวิดีโอเทปค่ะ
นั่นละเป็นยังไงมันเข้ากันได้ไหมแล้วก็พูดนี่กับทางนู้น
ค่ะ ไม่ได้ค่ะ
เป็นมันเป็นเหมือนคนคนเดียวกันพูดไหม
เหมือนเลยค่ะเพราะว่าพระคุณท่านนั่งนะหนูก็เชียร์เลย
เหมือน
เชียร์นะ
ไม่ได้บอกเลยว่าหนูก็เป็นบ้าเลยไม่ได้ว่าหนูเหนือ หนูก็เชียร์เลยไม่ได้บอกว่าหนูก็เป็นบ้าเลยหรือว่าจนไม่ได้สติสตังไม่เห็นพูดบ้างตอนนี้มันน่าจะพูดจุดนี้นะ เอาละเอาละ
แข็งแรงแข็งแรง
ฮ่าฮ่า ฮ่าแข็งแรงละ แข็งแรงละ นี่จะให้พรนั่นกำลังมาอีกแล้วนี่ ว่าจะลูกก็ยังไม่ลูกเลยกำลังมาอยู่แล้วนู่นมาอยู่แล้วเนี่ย เอามาไปนู่น เอามา โอ้นี่อะไรต่ออะไรเนี่ย โอ้ หลวงปู่เตี้ยไม่ใช่เล่นนะหลวงปู่เตี้ยเนี่ย เอาไป หลวงปู่เตี้ยเอาไป เอามาเอามาเอามา 2:30 ผ้าขาวที่ได้มานี่ เราขนไปมันอุดรนั่นผ้าขาว ขนไปอุดรแจกพวกโรงพยาบาลต่างๆโรงไหนโรงไหนมาแจกทุกโรงทุกโรงเลยผ้าขาว เพราะฉะนั้นเราจึงเอาไปจากทางนี้สำหรับการใช้สอยในวัดมันเหลือเฟือแต่จะออกใช้อย่างนี้ไม่พอจึงต้องเอาจากนี้ไป แจกทางโรงพยาบาล นี่ก็ทองคำ ไหลมาเรื่อยทองคำ ไหลมาเรื่อยไหลมาเรื่อยอะไร
ถวายทุกวันเจ้าค่ะ
ฮะ
ถวายหลวงตาทุกวันเจ้าค่ะ
ถวายอะไรทุกวันทุกวันนักล่ะมันไม่ใช่น้ำมหาสมุทรเนี่ยมันหมดเป็น
ถวายกับหลวงตา
หลวงตาก็ไม่ใช่หลวงตาขี้โลภ เข้าใจไหม
เป็นบุญของหนูที่ได้ทำบุญกับหลวงตาเจ้าค่ะ
เอาไปที่นี้จะให้พรแหละ เนี่ยมาอีกแล้วเนี่ย มาอีกแล้วเนี่ยเอามาเอาไว้ คุณมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ไปละไอ้พร <coughs> 8:30 อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุสาเพภูเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติ ระโสยถาสัพพีติโยวิวัตจันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตมันตรายโย สุขีทีกายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทานเต อายุวันโนสุขังภาลัง
สาธุ
เอาละเลิกทีเลิกละ วันนี้ไม่พูดอะไรมากแล้วเหนื่อย พูดทุกวันเหนื่อย